สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมกอล์ฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีรถสปอร์ต 2 ประตูมาแนะนำท่านผู้ชมกัน 1 คันนะครับผมคันนี้บอกว่าสวยและราคาเนี่ยดีมากๆนะผมเพียงแค่ล้านต้นๆเท่านั้นเอง เราอยู่กับ Mercedes-Benz E200 Coupe W207 Facelift รุ่น AMG Dynamic นะครับผมนี่ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะได้เครื่องยนต์ใหม่นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร Blue Direct นะฮะเป็นหัวฉีดตรงด้วยนะครับผมแล้วก็มีเทอร์โบในเรื่องของการอัดอากาศนะครับผมทำให้พละกำลังเนี่ยสูงถึง 184 แรงม้าและที่สำคัญนะประหยัดน้ำมันนะครับผมคือประหยัดแบบว่าเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรอะประหยัดอยู่ที่เฉลี่ย 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรอะซึ่งถือว่าประหยัดนะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบส่งกำลังเกียร์ 7 สปีดด้วยนะครับผมบอกเลยว่าขับสนุกมากๆนะครับผมและเป็นรุ่นท็อปสุด AMG ก็ได้หลังคาแก้วนะฮะได้ ในส่วนของการตกแต่งที่เป็นสไตล์ AMG นะครับผมดูเท่มากเลย ตัวรถคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 108,000 กิโลเท่านั้นนะฮะเลขไมล์ถือว่าไม่เยอะเลยนะ รถปี 2014 ถือว่าวิ่งน้อยมากๆเลย และท่านใดที่กำลังหาเบนซ์2ประตูคูเป้เท่ๆแบบนี้ไม่ควรพลาดคลิปนี้ เรามาดูสภาพโดยรวมนะครับผมคันนี้นี่ สภาพคือสวยมากนะผมนี่ได้กระจัง GT Grill ด้วยนะ กระจังคือแบบเป็นรุ่นสปอร์ตมากๆเลยนะครับผมอ่ะคันนี้ W207 Facelift นะครับผมก็จะเป็นไฟหน้าแบบก้อนเดียวนะเป็นไฟหน้าแบบ Adaptive ด้วย ก็คือเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็เปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับมีไฟ Daytime Running ที่เป็น fiber optic นะครับผมดูเท่เลยนี่หน้าตา ก็จะดูสวยสปอร์ตนะครับผม W207 นี่ก็ได้กลิ่นอายของ W212 มานะฮะ มันก็ดูแบบว่าคลาสสิกแล้วก็ทันสมัยในตัวนะครับผม เป็นรุ่นที่แบบอยู่ก้ำกึ่งระหว่างคลาสสิกกับทันสมัยนะ เป็นดีไซน์ที่ดูสวยมากนะครับ และเป็น AMG ก็จะได้การตกแต่งที่เป็น AMG Body Part นะหน้าตาก็จะ ดูลงตัวนะครับผม นี่ มันจะดูลงตัวมากๆ ดูสวยและสีนี่คือแบบเรียบร้อยนะ สีสภาพเรียบร้อยนะครับผมไม่มีริ้วรอยเลยนะผมสีดำนี่คือแบบดำเป็นกระจกเลยนะดูฝากระโปรงดิอาจจะมีคราบแบบว่าคราบน้ำนิดหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับผม นี่นะคือมี park sensor ให้ในส่วนของความปลอดภัยนะครับล้อนี่เป็นล้อลายนี้เลยนะครับผมเป็นล้อ AMG นะครับผมเป็นสีดำปัดเงานะครับ ขนาด 19 นิ้ว ก็เป็นล้อที่แบบ อาจจะมีความหรูหราในตัวมีความสปอร์ตนิดๆนะยางนะครับผมที่ใส่เนี่ยเป็นยางมิชลิน Pilot Sport 4S นะครับผมปี 2022 นะยางก็ถือว่า ค่อนข้างใหม่นะครับผมอายุแค่ปีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของจานเบรกก็จะเป็นแบบเจาะรูนะผมตามสไตล์ AMG นะนี่ถ่ายดูใกล้ๆนะปั๊มเบรกก็จะมีคำว่า Mercedes-Benz นะครับแบบนี้ตามสไตล์ AMG เลยดูเท่เลยนะครับผมเห็นไหม ดูสวยนะ ดูสวยนะผมแล้วล้อเนี่ยไม่มีรอยเบียดรอยเฉี่ยวรอยแบบว่าครูดฟุตบาทเลยนะครับผมสีด้านข้างคือเงาแบบ เงาเป็นกระจกเลยดูดิสะท้อนถนนเห็นไหม มันเงาจริงๆนะคันนี้นะ อาจจะดูในกล้องอาจจะดูไม่เงามากแต่มาดูคันจริงบอกเลยว่าเงาตาแตกนะครับ มาดูด้านข้างเต็มๆกันนะครับผมเป็นรถ2ประตูดีไซน์ก็จะแบบเท่ๆเป็นแบบคูเป้แบบนี้ นะ เห็นป่ะ E-Class เนี่ยมันเป็นรถคูเป้ที่ดีอย่างหนึ่งคือกระจกบานหลังมันสามารถเปิดได้ คือมันสามารถนั่งได้จริงนะไอ้เบาะแถวหลังมันไม่ใช่ dog seat นะฮะมันไม่ใช่เป็นที่วางของนะ เบาะหลังสามารถนั่งเดินทางโดยสารได้ก็คือนั่งได้4ท่านนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอึดอัดกระจกคู่หลังเนี่ยสามารถปรับลงมาได้ด้วยนะครับใน C Class ทำไม่ได้แต่ใน E Class ทำได้ นะฮะดูเท่เลย เนาะด้านบนนะครับผมแน่นอนว่ารุ่น AMG ก็ได้หลังคาแก้วนะฮะเป็น panoramic glass roof นะครับผมนี่ ก็หลังคาแก้วสวยๆนะครับผมเสาอากาศแบบครีบฉลามนะผมแต่ว่าของเบนซ์เนี่ยผมมองว่าเป็นน่าจะเป็นครีบโลมามากกว่านะ ก็ดูเท่ดีนะครับด้านท้ายของตัวรถนี่ก็มีกัดแต่งมาแบบเล็กๆน้อยๆนะผมอย่างสปอยเลอร์ทรง ducktail นะ ก็จะเป็นสปอยเลอร์ทรงตูดเป็ดนะฮะ แบบนี้นะเป็นคาร์บอน นะครับเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับผม ก็ดูสวยดี นะครับนี่ดูเท่ดูเท่นะครับผมมีไฟท้าย LED นะ ด้านล่างกันชนก็มี diffuser นะฮะ ที่เป็นสไตล์ AMG อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านใดอยากจะได้ซิ่งกว่านี้ได้สวยกว่านี้ก็เอาไปตกแต่งนะฮะผมเป็น diffuser คาร์บอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะดูเท่ขึ้นนะผมเป็นตัว 43 อะไรพวกนี้นะมันก็ดูสวยนะครับนี่ปลายท่อสแตนเลสนะแบบฝังติดกันชนนะครับผมก็จะเป็นสไตล์เบนซ์อยู่แล้ว นะดูสวยดีนะครับผมนี่แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยต้องบอกเลยว่าในโมเดลนี้นะถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับผม ไม่มีกล้องมองหลังนะครับมีเพียงแค่ park sensor ให้ด้านหน้าด้านหลังเท่านั้นนะครับผมอันนี้คือเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ให้กล้องมานะผมแต่ก็สามารถติดเพิ่มเองได้นะไปตามร้านประดับยนต์อะไรพวกนี้นะผมก็ลองสอบถามดูนะมาดูที่ฝากระโปรงด้านท้าย นี่นะฮะเป็นรถ2ประตูนะครับผมแต่ว่าพื้นที่การเก็บของเนี่ยเทียบเท่ากับรถซีดานเลย ดูนะ คือมันวางของได้เยอะอะวางถุงกอล์ฟเนี่ยวางได้นะ วางถุงกอล์ฟวางได้นะครับผมคือมันค่อนข้างลึกมากเลยนะแล้วก็เบาะด้านหลังสามารถพับได้นะครับเป็นแบบ 60-40 นะมีสลักให้ดึงนะครับผมด้านบนเนาะ นี่มีในส่วนของตะข่ายเอาไว้วางพวกครีมบำรุงรถนะครับนี่ก็วางฝั่งนี้ได้นะครับผมนะหรือว่าจะวางพวกอุปกรณ์เพิ่มเติมนี่ก็มีสายรัดให้ตรงนี้ นะก็ถือว่าให้มาครบนะครับผมป้ายไฟสามเหลี่ยมฉุกเฉินอะไรก็มีมาให้ครบหมดนะครับตามมาตรฐานของยุโรปเขาเนาะ แต่ฝาท้ายเป็นแบบธรรมดานะครับไม่ใช่เป็นแบบไฟฟ้านะเป็นแบบใช้มือปิดแบบนี้ เห็นไหมก็ ง่ายๆนะครับผมไม่ต้องมีกลไกมอเตอร์อะไรมาเกี่ยวข้องนะครับ มาดูภายในภายในบอกเลยว่าสวยไม่แพ้ภายนอกนะ คันนี้เนี่ยภายในจะเป็นสี two-tone นี่ภายในเรียบร้อยมากผมบอกเลย คือภายในเป็นสี two-tone นะ เป็นเบาะสีแดงตัดด้วยหนังสีดำนะครับ อันนี้คือตรงรุ่นนะ ไม่ได้ไปหุ้มมาใหม่นะครับ คือตรงรุ่น คือภายในของ E-Class โมเดลนี้เนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่ประมาณ 3 4 เฉดนะประมาณ 4 เฉด ก็คือจะมีสีดำดำล้วนเลยนะครับ1เฉดนะ แล้วก็เป็นสีแดงนะครับ ผมที่เราเคยเห็นกันเนาะเบาะแดงนะ แดงทั้งคันเลยนะนั่นก็เป็นเฉดที่ 2 แล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ เป็นน้ำตาลเข้มๆนะครับ ผมอันนั้นคือเฉดที่3นะครับ ส่วนอีกเฉดหนึ่งก็คือเป็น two-tone แบบนี้ เป็นสีดำตัดแดงนะครับ ก็ดูเท่ดีนะ มันก็ดูสวยดูสปอร์ตดีนะ ผมบางท่านเขาอาจจะไม่ชอบสีแดงล้วน บางท่านอาจจะไม่ชอบสีดำล้วนนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นสีน้ำตาลมันก็จะดูแก่ไปหน่อยนะฮะเป็นสีแบบเนี้ย สีดำตัดแดงมันก็ดูสปอร์ตดีนะครับผมเป็นเบาะปรับไฟฟ้า มีดันลงดันหลัง lumbar support อะไรมาให้ครบหมดนะครับ ก็คือดันหลังเนี่ย สวิตช์จะอยู่ด้านนี้นะครับผม นี่แต่มันก็ไม่ได้ดันรุนแรงเหมือนรถใหม่ๆนะรถใหม่ๆมันจะดันจนรู้สึกได้ว่ามันดันหลังแต่อันนี้มันก็จะดันแบบเบาๆนิ่มๆนะครับผมหัวหมอนไฟฟ้า นะครับที่รองขาปรับไฟฟ้าสวิตช์ปรับไฟฟ้าเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะฮะมี memory จดจำ3ท่านนะฮะท่านใดที่ใช้รถคันเดียวเนี่ยแล้วก็มีคนใช้3คนนะใช้รถคันนี้หมุนเวียนกันไปก็ save ตำแหน่งของตัวเองเอาไว้นะครับผมก็สะดวกดีนะครับกระจกไฟฟ้า มี 4 บานนะครับผมถ้าเป็นคูเป้ทั่วไปจะมีแค่2บานเนาะแต่ E-Class เนี่ยให้มา 4 บานเลยเพราะว่าอย่างที่บอก เบาะแถวหลังนั่งได้สบายนะครับมันนั่งเดินทางโดยสารได้มันใช้งานได้แบบ friendly อ่ะนะเวลาเพื่อนฝูงเราติดรถไปด้วยนะถึงจะเป็นรถ2ประตูแต่ก็นั่งเดินทางไปด้วยได้นะครับอะไรแบบนี้มันจะดูดีนะผมแผงประตูบานค่อนข้างใหญ่เพราะว่าเป็นรถคูเป้เนาะเวลาเปิดมันก็จะกว้างๆแบบนี้ ขึ้นลงสะดวกไม่ต้องกลัวว่าขาจะติดหัวจะติดนะฮะมันเปิดได้กว้างมากนะครับผมเปิดได้กว้างคือรถสไตล์คูเป้เนี่ยแน่นอนว่าพื้นที่การเปิดประตูคุณต้องมีนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไปโขกรถข้างๆแน่นอนนะครับผม นะก็จะประมาณนี้นะครับถือว่าโอเคเลยนะพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านสปอร์ตนะครับตามสไตล์ AMG หุ้มหนังมานะครับมี Paddle Shift นี่ Paddle Shift นะฮะสามารถที่จะ shift เกียร์ได้ นี่มีบวกลบให้นะครับแล้วก็ปุ่มควบคุมรับสายโทรศัพท์ก็มีมาให้ครบนะครับปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย4ทิศทางนะ นี่เป็นรถสปอร์ตที่ให้ความสะดวกสบายมาแบบเต็มที่เลยนะฮะหน้าปัดมาตรวัดมีหน้าจอตรงกลางนะผมแต่ว่ายังเป็นวงอนาล็อกอยู่ นะครับยังเป็นวงอนาล็อกก็ยังมีกลิ่นอายของรถคลาสสิกอยู่นะ ยังไม่ได้ดิจิตอล 100% นะครับผมนี่ เกียร์อยู่ตรงนี้นะครับอย่าเผลอไปเป็นไฟเลี้ยวนะนี่คือเกียร์นะครับ ก็มีตำแหน่งบอกนะครับผมเกียร์เดินหน้าถอยหลังเกียร์ว่างเกียร์ P นะครับ ใช้งานไม่ยาก ไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับนี่ไฟตัดหมอกหลังนะไม่ใช่หน้านะด้านหน้าเนี่ยถ้าจะเป็นสไตล์ AMG Body Part เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกหน้านะครับแต่ว่าไฟหน้าจะเป็นระบบออโต้แบบนี้ นะการสตาร์ทรถยังเป็นใช้เสียบอยู่เป็นแม่เหล็กนะ เนี่ยเป็นแม่เหล็กนะครับผม ก็เสียบปุ๊บบิดสตาร์ทปกตินะครับ เบรกมือเป็นแบบเหยียบนะผมเวลาปลดล็อกก็ใช้ดึงนะครับแป้นเบรก แป้นคันเร่งก็จะเป็นแบบสปอร์ตนะครับผมมีปุ่มกันลื่นนะเป็นสแตนเลสแบบนี้ ดูสวยมากๆนะครับพรมรองพื้นเจ้าของเดิมติดมาให้ครบหมดแล้ว เป็นแบบเข้ารูป 6D นะครับผมและเป็นหนัง เนี่ย เป็นแบบหนังด้วยนะผมก็ดูสวยงามหรูหราดีนะครับภายในก็จะประมาณนี้นะฮะส่วนด้านบนเนี่ยเวลาเราเปิดกระจกก็เปิดได้เต็มบานเลยนะครับเปิดไปถึงเบาะด้านหลังเลย นะมันก็จะแบบเต็มๆแบบนี้นะติดฟิล์มทึบๆหน่อยกันความร้อนนะครับผมเพราะว่าม่านบังแดดเนี่ยมันค่อนข้างบางนะครับในโมเดลนี้ม่านบังแดดจะบางนะฮะก็ติดฟิล์มทึบๆกันความร้อนก็ดีเหมือนกันนะครับผมเวลาเราขับตอนกลางคืนเนี่ยมันอาจจะมองทัศนวิสัยด้านบนไม่ชัดนะครับผมเวลาเรามีสาวๆนั่งไปด้วยเนาะนะเราก็ใช้วิธีเปิดกระจกเลยถ้าฝนไม่ตกนะฮะเปิดกระจกเลยรับลม นะครับผมระบายอากาศในรถด้วยก็ดี นะก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่สภาพเบาะก็ถือว่าสวยใช้ได้ นะครับต้องบอกก่อนนะว่ามันมีการซ่อมบำรุงมานะก่อนหน้านี้เนี่ยเบาะมันจะยับนิดหน่อยนะครับก็มีการซ่อมบำรุงเปลี่ยนชิ้นหนังมาเนี่ยทั้งสองข้างเลย เห็นไหม สภาพจะสวย นะครับสภาพสวยมากนะแล้วก็เวลาเราขึ้นรถเบาะแถว2นะครับมีสลักให้ดึงตรงนี้ทั้งสองข้างเลยคนขับก็มีคนนั่งข้างก็มีเวลาเราดึงเนี่ยมันจะเป็นไฟฟ้า นะฮะ มันจะเป็นไฟฟ้ามันจะเลื่อนให้เองเห็นไหม มันจะเลื่อนให้เองแล้วเราก็ขึ้นรถได้ง่ายนะผมแล้วนั่งได้สบาย นะครับนั่งได้สบายคนตัวสูงตัวใหญ่เข่าติดนะครับผมบอกก่อน คนตัวสูงตัวใหญ่เข่าติดนะครับแต่ถ้าเป็นคนไซส์มาตรฐานทั่วไปสูง160 165 170นั่งได้เดินทางโดยสารได้ไม่เวียนหัวนะครับเบาะแถวหลังก็จะมีช่องแอร์ นี่นะ มีช่องแอร์ให้ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับมีหลุมใส่ของนะครับผม เนี่ยบานพับก็ยังไม่หักนะฮะสภาพดีๆสวยๆเลยนี่เบาะด้านหลัง ผมว่าสภาพดีนะครับแล้วก็เวลาเราสตาร์ทรถสาย belt เนี่ยมันก็จะยืดออกมานะครับผม เพื่อต้อนรับเรานะครับรวมถึงพวงมาลัยด้วยพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ welcome นะฮะเวลาเราเสียบกุญแจปุ๊บพวงมาลัยมันจะเลื่อนมาที่ตำแหน่งที่เรานั่ง นะพอนึกภาพออกไหมเวลาเราดับรถพวงมาลัยมันก็จะยกตัวสูงขึ้นเพื่อให้เราลงรถได้สะดวกขึ้นเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเครื่องเล่นนะครับมีระบบแผนที่นำทางนะครับผมนาฬิกาอนาล็อกนะครับแล้วก็ปุ่มสวิตช์ต่างๆที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะด้านล่างก็จะเป็นแอร์ออโต้ นะการตกแต่งเป็นสแตนเลส ก็ให้มาครบนะครับในส่วนของฟังก์ชัน นะเรามาดูเครื่องยนต์ นี่ เครื่องยนต์ของตัว Facelift เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะซึ่งก่อนหน้านี้ก่อน Facelift ที่เป็นไฟ 4 ตานะจะเป็นเครื่องขนาด 1.8 นะครับใน E 200 นะ E 200 E 250นะฮะก่อนที่จะ Facelift เนี่ยจะเป็นเครื่อง 1.8 แต่พอ Facelift แล้วนะเป็นเครื่อง 2.0 แล้วก็เป็นหัวฉีดแบบใหม่ เป็นหัวฉีดแบบ direct injection ก็คือฉีดตรงเข้าห้องเผาไหม้เลย ก็ช่วยเสริมในเรื่องของประสิทธิภาพการเผาไหม้ที่ดีนะเพิ่มในส่วนของอัตราการเร่งนะครับ พละกำลังที่ได้ก็จะเยอะขึ้นนะครับผมคันนี้แรงม้าอยู่ที่ 184 แรงม้านะครับผม ในส่วนของแรงบิดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 300 นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมเกียร์ 7G Tronic เนาะก็เป็นเกียร์ที่ดีนะครับผม คันนี้นะ พละกำลังเหลือเฟือนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเนาะเฉลี่ยเนี่ยคือถ้าตาม Eco Sticker ที่ทาง Mercedes-Benz เขาแจ้งไว้ก็คือ 18 กิโลเมตรต่อลิตรนะแต่ถ้าใช้งานจริงเนี่ยเอาจริงๆนะมันก็อยู่ประมาณ 14 ถึง 15 กิโลเมตรต่อลิตรแถวๆนี้ ก็ถือว่าประหยัดอยู่ดีนะฮะถือว่าประหยัดอยู่ดี คือที่มันประหยัดได้ขนาดนี้เพราะว่าเขามีในส่วนของตัวอัดอากาศเทอร์โบมาช่วยนะครับทำให้เครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานหนักมากนะครับและสิ่งที่คุณต้องดูนะผมเวลาเลือกซื้อ Mercedes-Benz ก็พวกท่อยางต่างๆนะผมเน้นย้ำอย่างเดียวเลยว่าเบนซ์นะครับ ที่เป็นมือสองเนี่ยดูพวกเนี่ยข้อต่อท่อยางหม้อพักน้ำมันชอบรั่ว นะครับอันนี้คือหม้อพักน้ำคือใหม่มากนะครับพวกท่อยางเนี่ยนะเห็นไหมสภาพคือใหม่นี่คือได้เปลี่ยนมาแล้วนะครับท่อใหม่กริป ใหม่เลยใหม่หมดนะครับผมเนี่ยพวกท่อยางเนี่ยใหม่หมดตาสัญลักษณ์อะไรยังคมชัดอยู่นะฮะ คือใหม่มากนะครับผมเนี่ยดูไอ้ผ้าที่เขาหุ้มมาเห็นไหมมันยังใหม่อยู่เลยนะครับ คือสภาพสวยนะคือไอ้พวกนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมันเป็นตัวหล่อเย็นไอ้เครื่องยนต์พวกนี้เนี่ยนะ ตัวหล่อเย็นนี่คือเป็นตัวสำคัญมากๆนะครับผมรวมถึงท่ออากาศต่างๆนะครับ ท่ออากาศต่างๆเนี่ยนะเนี่ยเห็นปะ มันจะชอบเสื่อมสภาพแตกหักแล้วก็รั่วนะครับผมคันนี้เนี่ยนะมีการดูแลรักษาที่ดีนะครับพวกท่อต่างๆเนี่ยคุณดูท่อต่างๆเห็นปะ คือสภาพมันใหม่นะครับผมผ้าพันท่อแอร์เห็นไหมปกติแล้วผ้ามันจะชอบเป็นหลุดเป็นขุย พันไม่ครบวงอะไรอย่างเงี้ยนะคันนี้สภาพสวยนะครับสภาพสวยเนี่ยนะเห็นปะสภาพดีนะครับผม กรองอากาศก็สำคัญนะครับผมต้องเปิดดูนะครับกรองอากาศนะฮะคันนี้ก็สภาพดีนะครับนี่ ห้องเครื่องถือว่าโอเคเลยนะครับคันนี้มีการดูแลรักษามาแล้วนะครับสวยมาก แล้วก็โครงสร้างนะครับคันนี้ไม่เคยถอดเลยนะครับผมฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยถอดเลยเห็นไหมหัวน็อตใสๆนะครับหัวน็อตใสๆแต่สีเคยมีการเก็บมานะฮะมึงบอกก่อน นะครับแต่โครงสร้างเนี่ยไม่เคยถอดนะโครงสร้างไม่เคยถอด นี่ดึงให้ดูนะครับเห็นไหมโครงสร้างเดิมสวย นะได้ไปไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังเลย นี่กระจังก็เป็นกระจังแต่งไม่ใช่กระจังแท้นะ เป็นกระจังแต่งทรง GT Grill นะครับ มันก็จะเป็นทรงแนวตั้งแบบนี้ นะ เวลาปิดรถเบนซ์ เวลาปิดนะ กระแทกลงมาไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะครับ ไม่งั้นมันปิดไม่สนิทนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับเบนซ์คันนี้ E 200 Coupe W207 Facelift ปี 2014 นะครับ เลขไมล์ 108,000 โลนะครับ ราคา 1,239,000 บาท สวยมากตามคลิปเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้าลูกค้าสนใจเนี่ย เดี๋ยวเอาเข้าสปาให้ นะครับ จะมีการเข้าสปาขัดสี ลบริ้วรอยเพิ่มเติมนะครับ ภายในเนี่ยก็จะมีการฟอกใหม่นะครับผม มีการอบโอโซนนะครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อไวรัสนะครับผมเพื่อต้อนรับเจ้าของใหม่นะครับผมอันนี้อาจจะยังไม่เต็มร้อยนะครับอาจจะยังไม่เต็มร้อยอาจจะมีเรื่องของความสกปรกบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทาง54นิวัฒน์เราจัดการให้ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับ ถ้าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ 0901011019 นะครับแนะนำว่าให้โทรเข้ามานะครับผมจะได้พูดคุยกันแบบตรงๆเลยนะครับผมเราจะได้บอกในเรื่องของประวัตินู่นนี่นั่นเรื่องของเครดิตลูกค้าอาจจะต้องสอบถามในเชิงลึกนะครับถ้าคุยในข้อความบางทีเนี่ย ผมอาจจะไม่เห็นอาจจะตกหล่นนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแต่พยายามที่จะตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาก็ได้แต่ว่าอาจจะตกหล่นบ้างนะครับผมอาจจะไม่เห็นเพราะว่าระบบแจ้งเตือนของโซเชียลมีเดียบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้แจ้งเตือนทุกคอมเมนต์นะบางคนเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเป็นสแปมระบบมันมองนะไม่ใช่ตัวผมนะระบบมันมองแล้วมันก็จะไปอยู่ในกล่องข้อความสแปมซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมไม่ได้เข้าไปดูตรงนั้นนะครับผม แนะนำว่าโทรเข้ามานะครับผมตามเบอร์ด้านล่างเนาะก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับผมมาถึงตรงนี้เลยแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมหรือว่าท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากไว้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ